ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันอังคารที่ 7 มกราคม 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ นี่แหละตัวอันตราย การเมืองปีงูเล็กจะลอกคราบ เริ่มต้นใหม่ใช้ไลกว่าเดิม หรือจะดุเดือดเลือดพล่าน ไล่กระซวกเลือดสาดกันไปข้าง นั่นเพราะฝ่ายค้านเงื้อค้างมาข้ามปี คูจะเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจใน 2-3 เดือนนี้ เปิดสมัยประชุมสามัญประจำปีครั้งที่ 2 ซึ่งการประชุมสภาผู้แทนราษฎรที่มีวาระ 4 เดือน ตั้งแต่วันที่ 12 ธันวาคม 67 ถึงวันที่ 9 เมษายน 68 ได้ฤกษ์แล้วครับ สมัยประชุมนี้ ฝ่ายค้านมีภารกิจสำคัญในการตรวจสอบการบริหารงานของรัฐบาล โดยการยื่นญัตติขออภิปรายรัฐบาลสามารถทำได้ 2 รูปแบบ แบบแรกคือการอภิปรายไม่ไว้วางใจแบบลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ซึ่งจะอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลหรือทั้งคณะก็ได้ แบบที่ 2 การอภิปรายทั่วไปโดยไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 152 ซึ่งเป็นการอภิปรายทั่วไปเพื่อซักถามข้อเท็จจริงหรือเสนอแนะปัญหาต่อคณะรัฐมนตรี ฝ่ายค้านนำโดยพรรคประชาชนเลือกแบบแรก แต่ยังเป็นวุ้นอยู่ครับ ยังไม่มีอะไรชัดเจน หัวหน้าเทงบอกว่าเนื้อหาอภิปรายยังไม่ได้มีการหารือกับพรรคร่วมฝ่ายค้าน แถมออกตัวว่าแนวปฏิบัติที่ผ่านมาพรรคร่วมฝ่ายค้านจะไม่แบ่งปันข้อมูลกัน แต่ละฝ่ายจะมีข้อมูลของตนเอง ก็ว่ากันไปครับ แต่ไม่ทราบว่าฝ่ายค้านมีข้อมูลเด็ดมากน้อยแค่ไหน เพราะแกนนำฝ่ายค้านคือพรรคส้มยังติดหล่มระบอบประยุทธ์ ขณะที่ยังมีเยื่อใยกับพรรคเพื่อไทยอยู่พอประมาณ อีกทั้งยังมองว่าทักษิณยิ่งลักษณ์ถูกกลั่นแกล้งทางการเมือง คดีความต่างๆโดยเฉพาะคดีคอร์รัปชันเป็นการยัดเยียดจากเผด็จการ ดังจะเห็นได้จากพรรคอนาคตใหม่ก้าวไกลมาถึงพรรคประชาชน แทบไม่พูดถึงคดีทุจริตจำนำข้าวเลย ฉะนั้นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลพรรคเพื่อไทยโดยพรรคส้ม จึงเป็นภารกิจที่แตกต่างจากการซักฟอกรัฐบาลประยุทธ์อย่างสิ้นเชิง พรรคส้มจะถูกตั้งคำถามว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่กำลังเกิดขึ้นในอีกไม่เกิน 3 เดือนนี้ แค่ทำหน้าที่แบบขอไปที หรือต้องการตรวจสอบการทำงานของรัฐบาลเพื่อผลประโยชน์ของประเทศชาติประชาชนกันแน่ เป็นเรื่องน่ากังวลที่พรรคส้มสับสนบทบาทความเป็นฝ่ายค้านของตนเองอยู่พอประมาณ หน้าที่หลักแทนที่จะเป็นฝ่ายค้านตรวจสอบการทำงานของรัฐบาล กลับเป็นฝ่ายค้านของระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ค้านทุกสิ่งที่เป็นรัฐไทย ค้านแม้กระทั่งระเบียบทรงผมนักเรียนของกระทรวงศึกษาธิการ แต่กลับไม่ค่อยพูดถึงระเบียบกรมราชทัณฑ์เอานักโทษไปขังไว้ที่บ้านสักเท่าไหร่นัก อย่าลืมนะครับว่าการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่จะเกิดขึ้นหากไม่พาดพิงไปถึงทักษิณชินวัตรก็ไม่ต่างจากมวยล้มต้มคนดู แม้ทักษิณจะเป็นคนนอกเพราะไม่ได้เป็นรัฐมนตรี และคงจะไปเปิดซักฟอกโดยตรงไม่ได้ แต่การอภิปรายไม่ไว้วางใจแพทองโพยจะต้องเกิดขึ้น และการพาดพิงไปถึงทักษิณเป็นภาคบังคับที่ฝ่ายค้านหลีกเลี่ยงไม่ได้ เว้นเสียแต่ว่าการซักฟอกที่จะเกิดขึ้นไม่มีชื่อของแพทองโพย เพราะหากเป็นเช่นนั้นฝ่ายค้านเองจะถูกประชาชนยกมือไม่ไว้วางใจก่อนอย่างแน่นอน ฉะนั้นหากพรรคส้มไม่แตะทักษิณก็อย่าเปิดอภิปรายเสียยังดีกว่า ทำไมต้องพาดพิงทักษิณ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนครับเพราะทักษิณคือนายกรัฐมนตรีตัวจริง เป็นคนใช้อำนาจผ่านลูกสาวและคณะรัฐมนตรี ขณะเดียวกันทักษิณใช้อำนาจโดยต้องไม่รับผิดชอบตามกฎหมายใดๆทั้งสิ้น หากพรรคส้มมีสติมีสำนึกต่อประเทศประชาชน ก็ควรตระหนักได้ว่า นี่คือภัยร้ายแรงที่ไม่สามารถปล่อยให้เกิดขึ้นและดำรงอยู่ต่อไป ไม่เช่นนั้นกฎกติการะบอบการปกครองถูกฉีกไม่มีชิ้นดี มันมากกว่าการทำรัฐประหารเสียอีก เลิกเถอะครับกับการตอดเล็กตอดน้อยเช่นเรื่องทรงผมนักเรียน หันมาลากไส้ทักษิณจะมีประโยชน์ต่อส่วนรวมมากกว่า เท่าที่จับตาการทำงานในฐานะฝ่ายค้านของพรรคส้มบอกตามตรงว่ายังไม่เข้าตา การตรวจสอบเพื่อต่อรองทางการเมืองไม่มีประโยชน์อะไรต่อประชาชน ทักษิณวันนี้ไปไกล จนมีประเด็นให้พูดถึงมากมาย เดิมทีผมเองก็ไม่ได้สนใจกับการเมืองท้องถิ่นเพราะก่อนหน้านั้นเป็นรัฐบาลมาจากพรรคใหญ่เรามีกลไกในทุกกระทรวง แต่วันนี้เราไม่ได้มีสส200เหมือนเมื่อก่อน ในการเลือกตั้งสมัยหน้าก็ขอให้คืนสสให้กับพรรคเพื่อไทยให้หมด ดังนั้นพรรคเพื่อไทยจึงมองว่าการเมืองท้องถิ่นเป็นกลไกสำคัญ และตอนนี้ผมเองกลับมา มานั่งดูปัญหาทุกเรื่องทุกสิ่งที่เคยแก้ไว้ในสมัยก่อนมันหายไปหมด 17-18 ปีที่ผมเองไม่ได้อยู่ในประเทศไทยระบบเสียหายไปหลายอย่างวันนี้เลยต้องมานั่งดูว่าจะทำอย่างไรบ้างที่จะทำให้ต่างจังหวัดฟื้นก่อน หากเศรษฐกิจในต่างจังหวัดฟื้นมีกินมีใช้อีกหน่อยเศรษฐกิจประเทศก็จะดี หมู่คนแอฟริกาดำก็ดำ จมูกก็แมบหายใจก็ยาก โดนเขาจ้างไปเป็นนางแบบ เดินแบบครั้งหนึ่งเป็นล้านบาท เด็กบ้านเรายังหน้าตาดีกว่า ไม่ต้องไปทำจมูกเสริมกราม ต่อไปนี้เราจะคัดคนบ้านเราที่เป็นชนชาติไทย คนดอย คนกะเหรี่ยง ที่สวยธรรมชาติไม่ต้องไปเสียเงินทำจมูกเสริมนม ใครบุคลิกดีก็ส่งไปเป็นนางแบบระดับโลก โซเชียลแชร์กันสนั่น พ่อนายกมีวุฒิภาวะทัศนคติที่ต่ำเตี้ย แต่สามารถครอบงำรัฐบาลได้ คนแบบนี้อันตรายมาก ประเด็นแรก ครอบงำพรรคเพื่อไทยอย่างชัดเจน สามารถบงการทิศทางพรรคได้ หรือว่าใครว่าไม่จริง ถึงขั้นประกาศกลับมาดูปัญหาว่าทำไมพรรคเพื่อไทยไม่ได้สส200 คนขึ้นไป พ่อเอ็นเปื่อยเลยตระเวนหาเสียงเลือกตั้งอบจ.เพื่อเรียกฐานเดิมของพรรคเพื่อไทยกลับ ประเด็นถัดมาคือการบูลลี่ชาวแอฟริกา ระวังไว้นะครับ จะพาประเทศไทยซวยไปด้วย มีเรื่องให้เปรียบเทียบตั้งเยอะแยะ ดันมาบูลลี่เชื้อชาติรูปร่างหน้าตาของคน ถ้าพรรคส้มไม่แตะเรื่องพวกนี้เลย และปล่อยให้ทักษิณครอบงำรัฐบาลต่อไป ก็ถอนตัวออกจากการเป็นฝ่ายค้านเสียเถอะครับ รอเสียบแบบโจ่งแจ้งยังมีศักดิ์ศรีกว่า Silapachai เดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ
สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพ และเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ